สวัสดีครับทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ มื้อนี้ พา พี่น้อง เขามาเบิ่งง้ออยู่ตลาดนัดโค-กระบือหนองกุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับนั่นนี่เป็นนัดของวันที่29กันยายน67ครับ พี่น้องอยากมาหาซื้อกันมานั่นนี่รู้สึกว่าคึกคืนคึกคักพอสมควรครับง้อเริ่มห่างเริ่มบางแล้ว นี่ครับพี่น้อง เขามาซื้อดีเติบอยู่เนี่ยนี่นะครับนี่ ถ้ารอเบิ่ง ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยมันจังเลยวะ
ว่าท่านหมัน
<laughs>
ท่านหมัน
ต้องไผกันนี่งามๆนี่
ผมกับ
เท่าไหร่ครับราคานี่
ผมเดียวผมห้องงี้หา
โอ้ห้องมัน 25อันนั้นเป็นแม่ม่านหรือจังได
ต่อรองก็ได้ ผมมือกันนะพอซื้อมากันนะ
โอ้ซื้อมา
เออจักประมาณผมซื้อประมาณเขามาสนามมันนี่นะ
อ๋อ ซื้อมาบ้านวาสนามื้อนี้
แต่จะมาประมาณผมก็ซื้อตามเนื้อตามหนังมันน่ะ
เอามาเบิ่ง
เป็นงัวดีงัวงามงัวเลี้ยง
สูงกับประมาณ
งัวเลี้ยงอะไรงัวเลี้ยงอะไรแม่ลูกอ่ะพวดนะ
27ต่อรองได้หน่อย
140ต้นนี่แหละเนาะ
ลูกสองตัวสาม
อ๋อ
ลูกผ่านสองตัว
เอาแดงแต่ว่าแดงงามเนาะ
ครับเป็นงาม
ราคา25
บ่ท่องนี่บ่ฮู้เพราะว่าผมซื้อมากันนะก็เบิ่งเอา
เอานี่นะพี่น้องนี่ เช็คราคาพี่น้องฟังน้ำเนาะ25
แนวมัน พอใจสิ
ให้เจ้าบาทนะให้เจ้าบาทนะรวด
ตัวผู้ตัวแม่
โลก ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงลูกค้านะครับท่านใดนะครับ
แม่หมันอันนี้แม่ลูก
ที่ขายวัวกับนายห้างจังหวัดสระแก้ว
โอ้ลูกงามได้ลูกตัวนี้เนาะ
ทะเบียน287นะครับจังหวัดสระแก้ว
ลูกรอเตือนพี่น้อง
ให้ท่านนำวัวมาขึ้นรถพร้อมกับรับเงินนะครับ ที่ท้ายรถเลยครับ
บางแน่ตัวนี้
รถจอดอยู่ด้านหลังข้อฝากนะครับ
บางแน่แล้วบางแน่แล้ว
บอยไม้หอหีบ7274นะครับขอนแก่นครับเสร็จภารกิจแล้วนำรถออกครับจอด
แม่ลูก เฮ้ยไปตัด ส้นคนดีแท้ <laughs> เรียนได้ทุกคนนะ อย่าบอกว่างานยังไงครับอยู่ข้างในล่ะเป็นหุบจังงัวจังสีเลียนต่ำนี่ <laughs> เสียวเสียว อันนี้ก็แม่ลูก ขายแล้วโอ้นี่ขายแล้ว นางเมืองริมๆนี่ดีกว่านะพี่น้องเนาะ
บอยไม้หอหีบ7274นะครับ ช่วยนำรถออกด้วยครับ7274
ย่างเบิ่งบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เที่ยงพอดีพอดีครับเที่ยงพอดี อันนี้ สายเนื้อ ประมาณ 10,000 กว่าบาท ให้เท่าไหร่อันนี้แม่ลูก เนาะตัวพ่อเบิ่งก็หลายอยู่เด้พี่น้อง เจ้าของก็น่าจะฮ้อนแล้วก็สิเข้าห่ม หลายเนาะ ฮ้อนก็สิเข้าห่ม นี่เป็นตาเลี้ยง เป็นตาเลี้ยงอยู่ตัวนี้ โอ้ท่านนี่แปลนแล้วครับท่านนี่แปลนแล้ว เขาไว้ออกไว้ด้วยครับซุมื้อนี่ บ่มีรอ ซื้อปุ๊บขายปั๊บออกปั๊บเลย โอ้ตัวนี้เนื้อหนังมังสาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ขายแล้วก็ขาย 14,000 ครับ
14,000
ครับผม
โอ้ แข้งขาดีเด้อตัวนี้เนาะ แข้งขาดีเรื่องดีนี่ 14,000เด้อครับราคานี่ นี่เช็คราคาพี่น้องฟัง มันบ่แดงซื่อเนาะ
โอ้กับมันแดงกับมันก็เปลี่ยนราคา
แต่ว่าก็เท่าโบสถ์ได้ล่ะ
ครับผม
โอ้ขอทา เอาทั้งนี้หายบางตัวนี้ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่29ครับตลาดนัดจะสิตรงกันหลายตลาดอยู่เด้อครับเด้อว่าสิเป็น วันอาทิตย์นี่ก็ทางกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะ ตลาดหนึงแล้วก็ เมืองพลตลาดหนึง ใกล้ๆกันนี่เนาะครับเนาะ นี่ พ่อค้าช่วงนี้แดดฮ้อนเขาห่มนะครับ จำได้ผมย่างเขาห่มละฮ้อนแล้ว ผมเนี่ยเห็นพอพันธุ์ อันนี้เห็นหูด้วยครับเด้อพอพันธุ์หู มีอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ราคาดอกบ่เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่นำ พอพันธุ์สายหอกสายหู ทางนี้ตัวผู้รอๆหลายเด้ ตัวผู้รอๆก็หลายโต เอานี่คือ บรรยากาศตลาดนัดโค-กระบือหนองกุงกระต่าย อันนี้ทับได้แล้วครับนี่ สูงน่าจะ160พุ่นละนี่โอ้ใหญ่อาดลาดทับได้พุ่นแล้วครับนี่ อันนี้พอพันละรอเลยนี่ อามย้อนตรงเลงนี่ถามเมืองราคาเจ้าของเพิ่นอยู่นำพอดีนี่ พอพัน
ประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงผู้ที่
ราคาใด
ต่อวีพีได้เดือน
37
แล้วครับ
จักเดือนแล้วจักปีแล้ว
แล้วก็มีต่างคน
2 ปี
อยู่นำพนักงาน
2 ปีก็ทับบ่ต้นนี่
นะครับ
เมืองแข่งเมืองขายลูกพ่อใด
ผู้ที่ฝากต่อวีพีนะครับ
ฮะ
ลูกมันก็ลูกบอก68 69
โอ้ สูงกับสิบางร้อย ชนหานี่แหละเนาะ
เขาหลายอยู่
โอ้งามแดงจึงครึ่งนะครับเด้อนี่
607
พอพันรอ
เอาหน่ายเพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ย
เอาเบิ่งหนาเบิ่ง นี่อู้หนาบักไงเลย
เออนั่น
โอ้คุณดีตัวนี่ <laughs> คุณมาย่างคักเลยอ่ะ
บ่เป็นหยัง
30,000เท่าไหร่ก่อน
37ครับ
37ต่อรองได้เนาะ อันนี้เอาไปทับได้พี่น้องเด้อ เอาไปคุ้มฝอกคุ้มฝูง37เอ้าพี่น้องขันอยากได้พ่อพันมึงตามเบอร์โทรให้จะเข้าเบอร์ใดครับเบอร์โทร
087ครับ
087
941
941
1125
1125นี่เด้อตัวนี้เด้อพี่น้อง รอเด้อันยับห่างๆจักหน้อยครับ
โทรมาสาวว่าพันเกิดบ่
โอ้สีงามครับเนาะ สีงามหนางามหนาใหญ่ ข้อหนาขาดีเล็บดี นี่ นี่เอาเบิ่งพอพันเนาะพอน้องมื้อนี้เนาะ เบิ่งพอพัน อันนี้ขายแล้วตัวนี้เนาะ
ขายแล้วครับขายแล้ว
นี่สายเนื้อสายเนื้อครับนี่ขายไปแล้ว โอ้แดดร้อนแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ ช่วงเที่ยงพอดีพอดี ผมก็สิขออนุญาตบาดคำของผม นี่เด้อครับเด้อบรรยากาศมื้อนี้น่าจะค่อน คือคักครับเพราะว่าซื้อกันออกกัน เลยครับซื้อก็ออกเลยสายเนื้อหลังไหลด้วยครับเด้อสายเนื้อ นี่ครับสายเนื้อสายเนื้อสายหนัง ห้องไว้13,000 13,000ลูกตัวแม่ตัวผู้ ลูกตัวผู้โอ้เอาไปลูกที่สามแล้ววะ ลูกสามลูกสาม กำลังเข้ามาสามนะสนามเนาะ เข้ามา นี่พอพันอีกตัวหนึ่งแต่ว่าน่าจะโอ้หนอกไง น่าจะขายแล้วครับน่าจะขายไปเป็นเนื้อเพราะว่า เขาฉีดแล้ว เขาฉีดแล้วนี่ เรื่องแดงเรื่องยกไม่ต้องห่วงเด้อพวกนี้นี่โอ้ นี่ นี่กลุ่มหนึ่ง นี่น่าจะเป็นแม่มัน อาจจะแม่มันอันนี้แขกกันมาสื่อนะครับหน่อย25 25ครับนี่25อันนี้บ่ฮู้ นี่ลูกผู เอาชุดไม่ลูกกับพ่อฟังอยู่เลยครับเนี่ยเอา25นี่บ้านนี้ต่อได้นี่ครับ25ชุดนั้น ชุดไม่ลูกกับหลายตัวอยู่ได้พี่น้องเด้อลูกผู โอ้ โอ้ย ซื้อขายกันแล้วก็มาเฮ็ดใบออกครับมาเฮ็ดใบซื้อขาย ช่วงนี้ก็เลยเฮ็ดซื้อขายครับ คอกฝากอยู่ทางพุ่นครับคอกฝาก กำลังเข้าก็มี กำลังเข้า หลายตัวเอาผมลูกผูกับลูกแม่
เข้ากล้องนะคะ
ครับสวัสดีครับ ไปที่ไหนนะครับเนี่ย ซื้องัวบ่
ค่ะมายางหาเหล็กค่ะ
โอ้มาจากบ้านไหนครับ
มาตาหนองงูค่ะ
อ๋อหนองงูใกล้ๆนี่เนาะ ครับผมนี่ลูกค้าครับมาตลาด คันแล้วเขาก็ต้องเช็คครับ เช็คเบิงเช็คเบอร์รถ เขาไม่ โอ้จะแดงๆเลยครับนี่ กำลังเข่ากระเบื้อด้วยครับเด้อทั้งเข่าทั้งออกครับแม่ตะหนา1 2 3 4 5โตเจ็บขาเดียวบ่ครับนี่ เจ็บเข่าขาเดียวเต ตัวละ50 บาทเนาะ
ตัวละ50 บาทค่ะ
ครับเข่าขาเดียว มันอันนี้ลูกค้ากำลังมาหาซื้องัวด้วยครับเด้อนี่ มันกำลังมาหาซื้องัว หาซื้องัวไปเลี้ยง รถบรรทุก มาใช่เนี่ย เพชรบุรีนครปฐม แล้วนี่จอดรถบรรทุก มูรถผองรถพ่วงครับ อันนี้ก็เพชรบุรี